8 สัญญาณเงียบที่ร่างกายกำลังเตือนว่า คุณกำลังแก่เกินวัย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะชวนคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตตัวเอง หรือบางครั้งก็แกล้งทำเป็นมองข้ามทั้งๆที่จริงแล้ว ร่างกายของเราได้ส่งสัญญาณเตือนมานานแล้วว่า เราอาจจะแก่เกินวัย ฟังดูอาจจะน่าตกใจนะครับ แต่การรู้ทันสัญญาณเหล่านี้สำคัญมาก เพราะถ้าเรารู้เร็ว เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อชะลอความเสื่อม และดึงสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงสดใสได้ ในวันนี้ผมได้รวบรวม 8 สัญญาณเงียบที่ร่างกายใช้บอกเราว่า เฮ้ย ดูแลฉันหน่อยนะ พร้อมกับวิธีแก้ไขและปรับสมดุล เพื่อให้ร่างกายและใจของเรากลับมาสดชื่นเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้ง สัญญาณแรก ผิวหนังเริ่มแห้งและหยาบมากกว่าปกติ หลายคนอาจคิดว่าผิวแห้งเป็นเรื่องธรรมดาในวัยสูงอายุ แต่มันอาจหมายถึงว่าร่างกายขาดน้ำหรือระบบหมุนเวียนเลือดไม่ดี ผิวที่แห้งกรานยังสะท้อนว่าคุณอาจขาดไขมันดีในอาหาร ซึ่งไขมันดีมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างเซลล์และรักษาความชุ่มชื้นของผิว ถ้าสังเกตว่าผิวแห้งเป็นเกล็ดง่าย คันบ่อย หรือมีรอยแตกเล็กๆ ให้รีบเพิ่มการดื่มน้ำให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงสบู่ที่แรงเกินไป และเพิ่มอาหารอย่างปลาแซลมอน อะโวคาโด หรือถั่วต่างๆ ในมื้ออาหาร สัญญาณที่ 2 เหนื่อยง่ายแม้เพียงทำกิจกรรมเล็กๆ เช่นการเดินขึ้นบันไดหรือยกของเบาๆ อาการนี้อาจเกิดจากกล้ามเนื้อที่สูญเสียความแข็งแรง หรือระบบหัวใจและปอดที่ทำงานได้ไม่เต็มที่ การออกกำลังกายเบาๆ อย่างการเดินเร็ว โยคะ หรือรำมวยจีน สามารถฟื้นความแข็งแรงได้ และสำคัญมากคือการหมั่นตรวจสุขภาพหัวใจและปอด สัญญาณที่ 3 การลืมบ่อยเกินไป บางครั้งเราอาจลืมกุญแจบ้าน หรือจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ชั้นไหน แต่ถ้าเริ่มลืมชื่อคนใกล้ตัว ลืมเหตุการณ์สำคัญ หรือใช้เวลานานขึ้นกว่าจะนึกคำพูดออก อาจเป็นสัญญาณว่าการทำงานของสมองเริ่มช้าลง การกระตุ้นสมองด้วยการอ่านหนังสือ ฝึกจำ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยได้มาก รวมทั้งการนอนหลับให้เพียงพอก็เป็นกุญแจสำคัญ สัญญาณที่ 4 อารมณ์แปรปรวนง่ายและรู้สึกเครียดบ่อย การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย โดยเฉพาะในวัยเกษียณ อาจส่งผลต่ออารมณ์อย่างชัดเจน คนที่เคยใจเย็นอาจหงุดหงิดง่าย หรือรู้สึกเศร้าโดยไม่มีเหตุผล การจัดการความเครียดด้วยการทำสมาธิ ฟังเพลงที่ชอบ หรือเข้าร่วมกิจกรรมสังคม สามารถช่วยปรับสมดุลอารมณ์ได้ สัญญาณที่ 5 การนอนหลับไม่สนิท ตื่นบ่อย หรือรู้สึกไม่สดชื่นแม้จะนอนครบชั่วโมง
การนอนที่มีคุณภาพไม่ดี จะส่งผลให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ไม่เต็มที่ และกระทบต่อภูมิคุ้มกันด้วย การปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการนอน เช่นปิดไฟ ปิดเสียงรบกวน และไม่ใช้โทรศัพท์ก่อนนอน จะช่วยให้หลับลึกขึ้น สัญญาณที่ 6 การเคลื่อนไหวช้าลงและเสียการทรงตัวง่ายขึ้น การเดินที่ช้าลงไม่มั่นคงหรือสะดุดง่าย อาจเป็นเพราะกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง หรือระบบประสาทและการทรงตัวทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม การออกกำลังกายที่เน้นการทรงตัวอย่างไทชี หรือการฝึกยืนขาเดียววันละไม่กี่นาที จะช่วยเพิ่มความมั่นคงในการเคลื่อนไหว สัญญาณที่ 7 การมองเห็นและการได้ยินที่เริ่มแย่ลง แม้จะเป็นเรื่องปกติของวัย แต่การปล่อยให้มันแย่ลงโดยไม่แก้ไข จะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจในการใช้ชีวิต การตรวจสายตาและการได้ยินทุกปี รวมถึงใช้แว่นตาหรือเครื่องช่วยฟังที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณยังคงใช้ชีวิตได้เต็มที่ สัญญาณสุดท้าย ปัญหาการย่อยอาหารที่เกิดบ่อยขึ้น เช่น ท้องอืด ท้องผูก หรือรู้สึกไม่สบายท้องหลังมื้ออาหาร อาจบ่งบอกว่าระบบย่อยอาหารของคุณทำงานช้าลง หรือคุณขาดไฟเบอร์และจุลินทรีย์ดีในลำไส้ การเพิ่มผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และโยเกิร์ต จะช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร การรู้เท่าทันสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อให้เราตกใจ แต่เพื่อให้เรามีโอกาสปรับพฤติกรรมและดูแลตัวเองก่อนที่จะสายเกินไป อย่าลืมนะครับ ร่างกายของเราเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเราซ่อมแซมและดูแลตั้งแต่สัญญาณแรก บ้านก็จะอยู่ได้แข็งแรงและนานกว่าที่คิดมากครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ผมได้รวบรวมข้อมูลและข้อแนะนำไว้ในส่วนท้ายของบทความนี้ครับ รับรองว่าคัดสรรมาอย่างดีครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพผู้สูงวัย และมีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า สวัสดีครับ